สุนันตุ ภนตุเยเทวา สังคัสสมาคตา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ภายเมืองบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาเป็นประธานกับทั้งโสฬสพรหมตนทรงวิมานฤเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแยงพ้นพุงตนรัศมีหุงเวหาง พระราหูอสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดหนาทั่วเวหนตนทรงวิมานปราสาท ในอากาศกับทั้งเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ มีพญาธตารถาพญาวิโลลหาพญาวิรูปคาพญากุเวรุราชเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาทั้งหลาย อันยังอยู่ทุกภูผาสัตตบรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาท ทั้งพญานาคราชเฟื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและลิงลำทวนพร้อมพำจากผู้วิญญาณตนทรงวิมานเทียมฟอน กับทั้งพญายมราชเจ้าหรดี นางน้อยธรณีนอนแนบนามทวนทุกธรรมนางน้อยเมขลาม อันหักษาในหมู่มนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำทุกเตือนธรรมหินผา ในภายนายานกวงบวงเขตพื้นแผ่นปฐพีโบกกรณีและยมยา ทุกแหล่งล่ามหาไมนิโครธโพสีทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสร้างล่วงกวงและล่วงฮีไตดีพี เหนือผาใดผาดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยากำควายขวาเด่นแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศของอาณาเทพดาเจ้าทั้งหลาย ตนหักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขาเทพดาเจ้าตนหักษา ยังจตุปทาพระบาทผู้นำหลอดอาจนองหานหลวงกับทั้งปวงเทพดาตนหักษา บวรพระพุทธศาสนาในขอบเขตคันธสีมา ขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมสุมนุมกันณสถานที่นี้ เพื่อฟังคำฟุ้งขาทั้งหลายจะกล่าว ทุกองค์ทุกตนก็ข้าเถินสพเพเทวาสกจังอาราธนังกโร มะ